สวัสดีค่ะพบกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง เจจำปี ลุยเองเลย ฉีดน้ำแต่เช้าเลย ของแท้ ของแท้
เอาดาว
และลูกชายเพิ่นค่ะ นี่ลูกชายเพิ่น วันนี้ทำอะไรบ้างจ๊ะ
วันนี้จับเสียมภายนอกค่ะ
จับเสียม
จ้าจับเสียมภายนอกแล้วก็ฉาบภายในค่ะ
จับเสียมภายนอกแล้วก็ฉาบภายใน
พรุ่งนี้ฉาบภายนอก ถ้าฝนไม่ตกนะคะ
ยิ้ม ยิ้มด้วย ยิ้มด้วย จะทำหน้าปก
ทำหน้าปกนี่คือคนไม่สวยแล้วใช่ไหม
ทำหน้าปกก็คือเอาเธอขึ้นหน้าปกไง
เขาคิดว่าหักเลย
มาหากได้จังไดคนสวยขนาดนี้ ดู ฉีดน้ำ ฉาบภายในแล้วก็
วันนี้ฉาบภายในหนึ่งห้องเสร็จแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกภายนอกจ้า
ฉาบภายในนะคะ
อาบน้ำบ้าง ฉาบว่าน้ำนี่ ได้แล้วมันขึ้นมา เดี๋ยวกูเอาจังน้อยก่อน มันบ่มีคนติดตามกูอยากเห็นกูบ่โอเค
ฉาบภายในห้องนี้นะคะ ห้องครัวค่ะ จับเสียมภายนอกนะคะ มือจับเสียมคนเนี้ยค่ะ สร้างไงเด้ สร้างไงเลยค่ะคนเนี้ย แบบฝีมือดีไง งานจับเสียม ผู้รับเหมามอบให้เพิ่นนะคะ <coughs> หัวหน้ามอบให้หน้าที่ให้เพิ่นเลยอะ ยกให้คนนี้เลย จับเสียมบานนีลามา
เพื่อป้ากดกลับเนี่ยเด้อลูกโบน เพราะว่าเอาไปล้างถุง รอปลา เอาปลากลับน้ำแน่ เพื่อมันไปอื่นไปล้างถุง
บุญรอดก็สนับสนุนตลอดบุญรอด
ลูกก็เอากลับไปนำเลยเพื่อมันบ่ได้มาอีก เพื่อบ่ได้คนไปคนมันหลาย
ยังงงหัวอยู่เลย
เป็นน้ำนี่เจ๊ ไม่ล่ะ มา
<laughs> จะเป็นแล้วค่ะ ไปแล้ว รอด บักอ้วน เริ่มสิอ้วนแล้ว
เพราะว่าพรุ่งนี้ขาไกลหน่อย มันนี่ใส่มันไปไหนนี่ มันบ่ได้ใส่มัน มันไป 3 4 3 4 8 7 มื้อนี่บ่เห็นมันไหน ต้องใส่มันก่อน
ใส่หลายๆ ไปไง
อ้าว มันต้องใส่เต็มที่ ไม่ใช่ที่หม้อ เอา หลานเคยอยู่ก็ลำบาก หลานเคยอยู่ก็สบายแน่ คือว่าจะเอาใส่คน เออ บ่มีหลานเคยอยู่มันลำบาก
กินข้าวเสร็จเมื่อกี้แล้วเร่งงานเลยเด้อค่ะ บ่ได้มีการนั่งยืดเยื้อ ทีมงานจวดอย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่มีหน้างานตรงนี้ที่เดียว หน้างานหม่องอื่นก็มีอยู่นี่ เดี๋ยวสิเอาเครื่องไม้เครื่องมือกลับแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ ไปหน้างานวัดหลังวัดเชียงอีก่อน
ไปหน้างานหลังวัดเจียงอี ในเมืองศรีสะเกษค่ะ ไปต่อ บ้านหลังใหญ่นะคะ เป็นน้องลงคลิป เดี๋ยว ไปสังฆทานมื้อใด
ฮะ
สังฆทานวันไหน
วันที่ 28
โอเค โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องมารับทรัพย์
ได้ ได้ ได้
เดี๋ยวจะเอาไปซื้อของให้
ได้ ได้ ได้
เพราะว่าพี่น้องคนไหนให้ตังค์มา น้องก็ไปซื้อของไว้ให้หมดแล้ว
โอเค
พวกขนมปี๊บขนมปังไว้เก็บไว้
โอเค โอเค
ทำบุญด้วยกัน ไป
โอเค โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมไว้รอ
โอเคค่ะ ต้องไปแล้ว
จ้า จ้า
ความก่อน
<laughs> <laughs> แม่นแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ
ดมดมเขาร้านซื้อมาให้เอาไว้จังสิกูว่าสิเซ็ตปากหมาได้นี่
เจ๊จำปีนะคะ <laughs> ทำเป็นเล่นไป
เออทำเป็นเล่นไปนี่แขวนไว้ดีๆ
เดี๋ยวไม่มีข้าวกลางวันนะ มื้อเที่ยงนะ
เอ้ยหมาเอาใส่กระเป๋าไว้นี่
เออ ทำเป็นเล่นไป
กูว่าหมามันขาบได้ที่โบนี่แซ่มันกู
<laughs> บุญหลอด บุญหลอดย่างง่วงง่วอยู่เนี่ย
มันไม่คิดนะมัน โอ้
บุญหลอดมันย่างง่วงง่วอยู่เห็นบ่เนี่ย
เออ บอกผู้ใดบอกให้อยู่บอกว่าไปดับไปดับ กูว่าลูกมึงไงไปนิสัยกับสิบ่แตกต่างลูกมันดอกมัน
<laughs>
จักของกำมึงไว้ต่อมันแนวมึงเป็นจังซั่น เออ บุคลาแนวมึง ว่าบ่ได้เว้านำเลย
<laughs>
บอกให้ชัวร์
น่ารัก น่ารัก
เออ เอาแต่พ่อกับแม่บ่ได้งานย้อนลูกข้าแต่คนงาน
<laughs>
เออ
<laughs>
ไปเฝ้าเฝ้าเฝ้าก่อนมันสิครับ ตั้งนางลานไว้นำเด้อคุณสร้างแล้วแล้วได้ยินบ่
ก็คือป้านาง
สร้างคนเที่ยวหลายแล้วก็ตั้งนางลานของน้องไว้นำเรียบร้อย
คือเจ๊จำปีนะคะ น้องจำปีนี่แหละ น้องสาว คนเก่งนี่แหละ บอกบุญ เดี๋ยวเพิ่นสิ ไปเฮ็ดสังฆทานนะคะ ทีนี้ป้านางบ่ได้มีโอกาสบ่มีเวลาได้ไปเฮ็ดบุญนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะร่วมสมทบทุน ให้น้อง ไปซื้อของเฮ็ดบุญเฮ็ดสังฆทานนะคะ ทำบุญร่วมกัน ถ้าไม่รักไม่ชวน จำปีบอกบ่ฮักบ่ชวนเลยเอื้อย สุดยอดอะ คือจริงๆลึกซึ้งมาก จริงใจดีชอบ เดี๋ยว ก็ให้น้องไป ต่อบุญต่ออะไรให้เรา ต่อยอด ทำบุญนะคะ เพิ่นอยู่ทางวังหินค่ะ อยู่อำเภอวังหินนะคะ บ้านจำปีน้องบ้านเจจำปีเพิ่นก็สิหาทำบุญแถวนั้นล่ะค่ะ ทำที่ไหนก็ได้บุญเหมือนกัน เราให้ส่งมอบให้คนที่ เรา อยากทำร่วม ก็เหมือนกับ FC อยาก ต่อยอดบุญกฐินเนี่ยค่ะ อยากทำบุญร่วมกับอีหลาก็มาติดต่อเข้ามาแล้วค่ะ แล้วก็มาเฮ็ดอยู่บ้านก็ได้ค่ะ ถ้าผู้ใดไปมื้อหนึ่งพฤศจิกาไม่ได้นะคะ ก็ มาร่วมทำบุญกัน กองกฐินอยู่บ้านอีหลาก็มีค่ะ ทำทุกครั้งที่มีโอกาสนะคะ น้อยหลายแล้วแต่ ทำเท่าไหร่ก็ได้บุญเท่ากัน ได้เบิดค่ะ ว่าแม่นเฮาตั้งใจทำนะคะ จากใจจริงๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้นำ ติดตามป้านางทางเฟซบุ๊กอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ลุงเดีย ธรรมดาโลกไม่จำนะคะ ทางเฟซบุ๊ก พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ